ยกสุดท้ายครับ เสกสรรแฟร์เท็กซ์ กับซามาซาร์นักชกอาเซอร์ไบจาน ยกหนึ่งยกสองก็แลกกันสนุกครับ เสกสรรนี่พยายามเน้นเจาะยางซามาซาร์นี่ใหญ่กว่าสูงใหญ่กว่านะครับก็ต่อยหมัด ต่อยก็ว่าครับ ถ้าเสกสรรมีโต้ ซามาซาร์นี่หักศอกโอ้โห นี่เป็นนักมวยต่างชาติที่ใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทยเยอะเหมือนกันนะครับ เสกสรรเจาะยางอีกโอ้ซามาซาร์ต่อยขวานี่เข้า เสกสรรเอียงเหมือนกัน เสกสรรพยายามเตะต้นขานะครับ ต่อย คู่นี้ก็ต่อยกันสนุกนะครับว่าไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ยกหนึ่งยกสอง เสกสรรวางแข้งข้างบน เสกสรรวางแข้งอีก ต่อย เสกสรรนี่เล็กกว่านะครับน่าเห็นชัดเลยนะครับ จะลุยสู้เตะอีก โอ้โหท้าให้เตะ ตบท้าให้เตะเลยครับธรรมศาสตร์นะโดนเตะได้ยกสองเนี่ยอาการแบบมีอาการแต่ว่าท้าให้เตะอีก บอกทนได้ทนได้ ธรรมศาสตร์บอกทนได้เสกสรรตามคำเรียกร้อง แต่คู่นี้ก็ แลกบวกกันสนุกครับ ถึงจะไม่น้องก็บวกกันสนุก บวกกันสนุกมา เสกสรรเพิ่มแข้งได้อ้าว สารชาติต้องถอยขาหลบเหมือนกัน เฮ้ยมาดีโอ้โหแข้งเตะเจาะยางผมว่าได้ผลเหมือนกันนะครับธรรมศาสตร์ออกอาการเตะเหมือนกัน ไปเอาไป ธรรมศาสตร์นี่ยกนี้ก็อ่อนไปนะครับ ยกหนึ่งยังอะไรครับ คนนี้แม่ยกสามนี่ผมดู เสกสรรดูดีเลยครับ ชามาซาดหมดครับ โอ้ แฟนได้เฮกันลั่นเลย แม่ทีนี้คู่ขี้ครับ แล้วแต่มองแต่ผมว่า แต่ยกสุดท้ายนี่เสกสรรดีครับยกสองก็โอเค แต่ยกแรกนี่อาจจะเป็นรองนะครับ ตามสายตาผม ก็เดี๋ยวยังไงก็รอฟังผลเลยดีกว่า แม่คู่นี้ต่อยกันสนุกครับ ต้องบอกว่าคู่นี้ต่อยกันสนุก ยังเหลือบอกยังเหลือ เสกสรรบอกยังเหลือ ซามาซาดเอามั่ง โอ้โห แขนเดียวเลย โอ้ซามาซาดมาไม่ธรรมดาอ้าวเสกสรรไม่ยอม มีหยอกกันหยอกกันหยอกกัน โอ้โห แข็งทั้งคู่ครับ ต้องยอมรับคู่นี้แข็งทั้งคู่
Ladies and gentlemen, after three rounds of one, we turn now to the judges' scorecard. All three judges have cut this contest in favor of your winner by unanimous decision.
โอ้เอกฉันท์เลยเนี่ย เสกสรร เอกฉันท์ด้วย เอกฉันท์ด้วย เอกฉันท์ด้วยครับแม่แฟนเอต่อยกันสนุกมากครับ ต่อยกันเสร็จแล้วก็มารักกันต่อครับโอเคครับ